ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบิตคอยน์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่หกนะครับ วันจักรีนะครับ เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ เข้าสู่วัย สี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับ ก็ลุ้นนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ผ่านไป ห้าสิบ ให้ได้นะครับ ก็พยายาม อนอนให้เต็มเวลา ตื่นให้เป็นเวลา บังคับตัวเองนอนให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่เรื่องออกกำลังกายนะครับ ค่อยๆบริหารไปนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ พี่น้องชาวบิตคอยน์ทุกท่านนะครับ เสียดายมากนะครับ บิตคอยน์ช่วงนั้นราคาประมาณ หกแสน กว่านะฮะ ตอนนี้ขึ้นไป เก้าแสน แล้วนะครับ ก็เป็นนักลงทุน <laughs> นักลงทุน นักเก็งกำไรทุนน้อยนะครับ ก็ ก็ ก็ยังเรียนรู้ก็ได้กำไรมาบ้าง แล้วก็เสียไปบ้างก็เป็นธรรมดานะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับ ก็สนุกดีนะครับ เคยได้ขึ้นไปได้ เกือบ สองหมื่น นะครับ เกือบ สองหมื่น แล้วก็ร่วงมา ตอนนี้ก็ติดลบมา หมื่นห้าพัน นะครับ สำหรับการลงทุนครับคริปโตนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าไม่แน่วแน่ มัวไปลงทุนกับเอาคอยนะครับ พอเจอช่วงที่ ธนาคารนะครับ ธนาคารกลางอเมริกานะครับ เฟด เพิ่มดอกเบี้ยกันนั้นร่วงระนาวเลยนะครับ <laughs> แต่ก็สนุกดีนะครับ เกือบไปนะครับ เกือบถึง limit ของทุนที่ลงทุนมา ถ้าถึงลงขาดทุนไปอีกนิดนึงนะครับ เรียกว่าเลิกลงทุนเลยนะครับ ปิดพอร์ตเลยนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin นะครับ อยู่ที่ราคา สองหมื่นแปดพัน ยู เอส นะครับ ถือว่าราคาขึ้นมาเยอะนะครับ ราคาขึ้นมาเยอะ ถ้าคิดเป็นราคาเงินไทยก็ เก้าแสน ห้าหมื่น กว่า เก้าแสนห้าหมื่น กว่านะครับ เรียกว่าเกือบแตะล้านแล้วนะครับ ครับ ก็ลงทุนมาระดับหนึ่งนะครับ Bitcoin นะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ ถือว่าลงเต็มที่ ได้เรียนรู้เต็มที่นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ อ่า Bitcoin นะครับ เป็นศัตรูอย่างร้ายกาจของเงินอเมริกานะครับ เงิน ยู เอส ดี ดอลลาร์นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า Bitcoin นะครับ อ่า ฮาโตชินะครับ สร้างระบบไว้แล้วก็หายไปเลยนะครับ สร้างระบบแล้วหายไปเลยนะครับ ตั้งมูลค่าไว้นะครับ ช่วงแรก หนึ่ง อ่า หนึ่ง หนึ่ง บิตคอยน์เท่ากับ แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่น แปดหมื่น นะครับ ตอนนี้บิตราคา Bitcoin ขึ้นมา โอ้โห มหาศาลนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาช่วงแรกๆจะขนาดไหนนะครับ ก็เหมือนการก่อร่างสร้างตัวของประเทศนะครับ ต่างๆทั่วโลก บางคนไปจับจองที่ดินได้เป็นล้านไร่ เป็นแสนไร่ เป็นหมื่นไร่นะครับ ก็ธรรมดาคนเข้าก่อนจะดูก่อนนะครับ ก็ ในทางกฎหมายนะครับ แล้วก็เฟดนะครับ กกต.อเมริกาก็ไม่สามารถทำลาย ทำลาย Bitcoin ได้นะครับ ได้แต่ไปทางเอาท์คอยนะครับ แล้วก็กระดานเทรดต่างๆครับ เรียกว่าไปเกเรหาเรื่องเขาไปเรื่อยนะครับ ก็เพราะว่าดอลลาร์นะครับ เข้มแข็งได้เพราะว่ามีกองทัพมหาศาลนะครับ มีกองทัพนะครับ แล้วก็ปั๊มเงินพิมพ์เงินกระดาษขึ้นมามากมายนะครับ ก็ราคา Bitcoin กับทองคำนะครับ Bitcoin เหมือนทองคำดำเป็นที่น่าจับจองนะครับ ถ้าใครสามารถครอบครองไว้สักหนึ่ง Bitcoin นะก็สุดยอดนะครับ ถ้าใครทำได้นะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยง อ่า คลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับ แต่ว่าได้มา มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็สนุกสนานนะครับ ช่วงการลงทุนที่ผ่านมานะครับ ก็บางทีก็น่าเศร้านะครับ บางกระดานเทรดผมใช้กระดานเทรดอยู่ ไม่ได้บอกว่ากระดานเทรดไหนนะครับ ตอนซื้อกับตอนขายโดนเก็บเบิ้ลนะครับ เรียกว่ายั่วมาก <laughs> เรียกว่า อยากจะถอนออกเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอได้กำไรสักหน่อยขาดทุนนิดสักนิดก็ถอนแล้วครับ ถอนไปไว้ที่ อ่า ของ อ่า โบรกของไทยพาณิชย์แล้วครับ แล้วก็ อ่า อ่า เทรดหุ้น หุ้นไทยและหุ้น หุ้น หุ้นต่างประเทศด้วยนะครับ ก็ตั้งใจอย่างนั้นนะครับ หุ้นไทยก็บางที หุ้น หุ้นทองคำบางตัวนะครับ เทรดต้องซื้อแค่พันนะครับ ต้องซื้อ ต้องซื้อ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพัน หุ้น แล้วก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมหลายต่อ แน่ ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ ที่เทรดมาซื้อทีเดียวได้หมดเลยนะครับ ก็ทำให้เสียค่าธรรมเนียมซ้ำซ้อนนะครับ ก็ไม่ ไม่ดีนะครับ ฝาก ฝากด้วย ก็นั่นแหละครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ถ้า อ่า เราไม่ลงทุน เรา เราก็ไม่เรียนรู้ ไม่ได้เรียนรู้เหมือนว่ายน้ำนะครับ ถ้าไม่กระโดดไปว่ายน้ำเลย ก็ ก็ไม่รู้ ไม่เรียนรู้นะครับ ต้องลงทุน ลง ลงทุนเองนะครับ ถึงจะรู้นะครับ แล้วช่วงนี้ก็ต้องระวัง ระมัดระวังให้ดี กระเป๋าเงินอะไรต่างๆ เก็บไว้ให้ดีนะครับ เก็บไว้ในเซฟให้ดีนะครับ ใน ในรูปแบบของคีย์ให้ดีนะครับ เพราะว่าแฮกเกอร์เก่งจริงๆนะครับ อย่าประมาทนะครับ โอเคนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงจงอย่าประมาทนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกท่านทุกคนมีความสุขสนุกสนานกับการลงทุนทุกท่านทุกคนนะครับ ใกล้จะได้รัฐบาลใหม่แล้วครับ